สวัสดีค่ะทุกคน Eeds เองนะคะ จากช่อง Eeds Channel ค่ะ EP ที่ 2 ค่ะ เราจะมาทดสอบเครื่อง สวัสดีครับ เครื่องนวดมือถือนะคะ ก็ตอนนี้เราชาร์จแบตเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็คือเขาบอกว่าให้ชาร์จแบตไว้ 3 ชั่วโมงใช่ไหม แล้วก็ให้ไฟตรงนี้ค่ะทุกคนเต็มทั้งหมด 6 ดวงนะ ตอนนี้มันก็เต็มละ ทีนี้เราจะมาทดลองกันแล้วนะคะ พักเที่ยงนะคะ เด็กเดินไปทานข้าวแล้วก็ทานข้าวเสร็จเขาก็มาเดินเล่นกัน โอเค เราทดสอบนะ ตอนแรกก็จะเป็น หัวกลมก่อน หัวมันจะมีทั้งหมด 4 แบบ ก็คือ หัวกลม เอาอะไรลูก ไม่มีครับ หมดแล้ว ได้กินอีกทีวันอังคารครับ สวัสดีครับคุณครูยังวันนี้ สวัสดีครับคุณครูยังวันนี้ ลูกจำไว้นะ ถ้าเจอกันครั้งแรกให้สวัสดีก่อนนะครับ โอเคครับไป เดี๋ยววันอังคารค่อยกินนะ พอดีมันจะมีสหกรณ์อยู่อะค่ะ ที่จะขายเด็กนักเรียนหลังเที่ยงอะค่ะทุกคน พอดีเด็กเขาบางทีเบื่อขนมที่โรงอาหารก็เลยเดินมาที่สหกรณ์จะเป็นสหกรณ์เล็กๆนะคะสหกรณ์5 บาท โอเคอ่ะหัวที่ 3 ค่ะ อันนี้สำหรับนวดมัสซาจนะคะ แล้วก็หัวสุดท้ายอันนี้คาดว่าน่าจะเป็นตัวจี้จุดนะ เดี๋ยวเราจะลองทีละหัวนะคะ รีบทำก่อนโรงเรียนจะเข้า อ่ะเอาตัวจี้จุดนี้ก่อนนะ นี่ค่ะ กดเข้าไปเลย แล้วก็เปิดไฟ อันนี้ไฟที่ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นะคะ แล้วก็กดอีกครั้งก็จะเป็น 1 อ่ะ กดย้ำก่อน นี่ค่ะ สมมติว่าอีปวดตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ สมมติว่าอีปวดตรงนี้ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะคะ มันก็สั่นๆนะ เนื้อกระเพื่อมเลยค่ะ อ้วน อ่ะ เดี๋ยวเพิ่ม อันนี้ 2 แล้วนะคะ 3 4 5 โอ้ว่ะ โอ้ว่ะทุกคน อุ้ยโอได้แรงค่ะ ก็ อีจะเปลี่ยนหัวใช่ไหมอีก็กดค้างไว้ค่ะ แล้วก็ใช้วิธีการถอด หัวที่ 1 นะ อ่ะ เทสหัวที่ 2 ตัวนี้น่าจะเป็นตัวมัสซาจ กดไฟขึ้น16นะคะ ไฟยังไม่อ่อน โอเคระดับ1โอเค อันนี้ระดับ2โอเคอะทุกคน เดี๋ยวเปลี่ยน ระดับ3โอเคเลย ระดับ3นี่คือแบบโอมากทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปลองหัวอื่นนะคะ แล้วก็ปิดเนาะ ก็ง่ายๆค่ะดึงออกมา ก็เก็บเข้าที่เดิม อันนี้จะเป็นหัวแบบนี้ ก็ใส่นะคะ ก็โอนะ ก็โอค่ะ โอเค ใช้ได้อยู่ อ่ะ หัวสุดท้าย ก็จะเป็นหัวกลมๆ ที่ซื้อเพราะว่าไอเห็นหัวกลมๆนี่แหละทุกคน ที่เห็นในแอป ตักตัก โอเค ไฟนะคะ ก็กดแช่ไว้ โอเค เครื่องทำงานแล้วนะคะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ได้อยู่ โอเค ได้ สั่นกระเพื่อมเลยค่ะ โอ้มันโอเคอะ โอเคโอเค คือพ่ออีทอะเขาจะปรับไหล่ยึดบ่อยๆอะค่ะทุกคนเพราะทำงานหนักหยิบนั่นโน่นนี่แล้วเหมือนกับว่า อายุ70กว่าแล้วค่ะพวกแคลเซียมพวก ไอตัวที่ว่าแบบว่า อะไรนะยึดเหนี่ยวแบบข้อกระดูกอะไรเงี้ยน่าจะแบบไม่โอแล้วอะไรเงี้ยค่ะ อืม โอ้ยอีทโอเคนะทุกคน โอเคมากเลยอะ โอเค อ่ะปิดพอดีอีทอะเคยแบบปวดเส้นตรงเนี้ยทุกคนเดี๋ยวอีทจะลองอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าอีทคิดว่าถ้าปวดเส้นตรงนั้นอะตรงข้อตรงนั้นอะไอ้ตัวเนี้ยมันน่าจะช่วยได้ ตัวเนี้ยมันน่าจะช่วยได้ ไม่ อีทไม่โอ อีทว่าไอ้ตัวมัสซาจอะน่าจะโอ ตัวนี้ เพราะมันมีปุ่มด้วยอะค่ะ เนี้ยน่าจะโอ โอจริงด้วยทุกคนได้ยินเสียงไหม โอ้ยเดี๋ยวต้องสั่งเพิ่มอีกเครื่องหนึ่ง โอเคแหละ อันนี้เดี๋ยวให้แม่ก่อน แล้วเดี๋ยวจะสั่งเพิ่มอีกเครื่องนึงค่ะทุกคน โอเคมาก โอเค ก็ รีวิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็ เอ๊ะไม่รู้หรอกว่ามันจะดีแค่ไหน อีรู้แค่ว่าพ่อแม่อีดาปวด แล้วไม่ไปหาหมอนวด เพราะบ้านเราอยู่ไกลจากตลาดตรงที่หมอนวดอะค่ะเกือบ100กิโลอะไรเงี้ย แล้วคนที่นวดที่บ้านก็คือแบบ เหมือนนวดไม่ค่อยโอเท่าไหร่อะมันไม่คุ้มกับที่เราจะจ่าย แล้วคราวนี้เหมือนที่บอกค่ะที่บ้านก็ซื้อเครื่องนวดไฟฟ้าพ่อแม่ไปแล้ว แต่ปรากฏว่ามันไม่ตอบโจทย์ตรงที่ว่าพ่อแม่ชอบปวดแขนแล้วก็ปวดขา แต่เครื่องนวดไฟฟ้าที่เราซื้อไปอ่ะมันจะเน้นหลังแล้วก็เน้นปลายข้อเท้าอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ต่อเนื่องสำหรับคนผู้สูงอายุอะนะ แล้วทีนี้เวลาอีกกลับไปอะค่ะ อีต้องเหยียบต้องนวดให้พ่อกับแม่บ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน คือถ้าเราไปมันโอเคแหละมันไม่เป็นไร แต่ถ้าเราไม่อยู่หรืออะไรเงี้ยเพราะอีจะกลับบ้านอาทิตย์เว้นอาทิตย์หรือสัปดาห์เว้นสัปดาห์ค่ะทุกคน ก็เอ็นดูพ่อกับแม่ก็เลยซื้อเครื่องทุ่นแรงไปให้จ้า ลูกกตัญญูอีกแล้ว โอเค ทุกคนงั้นเดี๋ยวไปก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไป และเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่อง Eeds Channel ด้วย เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะคะทุกคน เข้าเลยเวลาของเที่ยงมา 5 นาทีละ โอเค ก็อันนี้นะคะ เผื่อใครสนใจจะซื้อไปให้ผู้ปกครอง อีไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์หรือไม่ได้แบบว่าอะไรใดๆกับสินค้านะ อีรู้แค่ว่า ถ้าเกิดว่ามันดีต่อพ่อแม่เรา แล้วก็พอที่จะแบ่งปันบอกคนอื่นได้ว่ามันโอเคนะ ก็ ซื้อเถอะค่ะ มันไม่กี่บาท แบงค์ร้อยแค่2ใบ เพื่อคนที่เรารัก ถ้ายังไงแล้วไปก่อนนะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมดูนิยายอีกด้วยนะ